เสนอขายที่ดินแปลงสวย ใกล้เซ็นทรัลเวสต์เกตและตลาดบางใหญ่ รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ตัวที่ดินติดถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาออก เส้นนี้มีความเจริญรวดเร็ว หน้ากว้างติดถนนประมาณ 22 เมตร ลึกเข้าไปฝั่งหนึ่ง 76 เมตร ฝั่งหนึ่ง 65 เมตร ขนาดกำลังพอเหมาะ เนื้อที่ 418 ตารางวา ลูกค้าท่านใดชอบทำเลดีๆแบบนี้ กับที่ดินติดถนนกาญจนาภิเษก ติดต่อหาเราด่วนนะครับ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิป ขอบคุณครับ